สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำพิซซ่ากินเองที่บ้าน หรือจะทำขายก็ได้นะคะ เป็นอาชีพได้ ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้มีพี่หมีช่วยเหมือนเดิมค่ะ ไปดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมของตัวแป้งมีแค่ 6 อย่างดังนี้ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำพิซซ่ากันนะคะ แป้งพิซซ่าเราก็จะทำเองนะคะ อันดับแรกเตรียมหม้อนะคะ หม้อหมีของเรานั่นเองค่ะตั้งแต่นะคะ หม้อหมีขนาด 5 ลิตรนะคะ วัตถุดิบของแห้งก็จะมีแป้งนะคะ เป็นแป้งขนมปังใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็มี เกลือนะคะ ใส่ด้านข้างด้านนี้ก็ได้ ยีสต์ค่ะ เป็นยีสต์หวานนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นนมผงค่ะ เป็นหัวนมผงนะคะ ยีสต์กับเกลือให้ใส่คนละด้านกันนะคะ เพราะว่ายีสต์เองอะค่ะ ไม่ทำงานในที่ที่มีความเค็มมากๆ แต่ว่าเกลือก็ช่วยควบคุมยีสต์ไม่ให้เติบโตเร็วเกินไปเช่นกันนะคะ ให้ห่างกันก่อนนะคะ นี่เป็นหัวนมผงใส่เข้าไปนะคะ ของแห้งเสร็จแล้วค่ะ ของแห้งก็จะมีเท่านี้ ต่อไปก็จะเป็นวัตถุดิบที่เป็นของเหลวนะคะ ส่วนของเหลวก็จะมีส่วนของน้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปในเหยื่อที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เราจะละลายน้ำตาลกันก่อนนะคะ โดยจะมีนมสดค่ะ นมสดรสจืดนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ อุณหภูมิปกติก็ได้ ค่ะ คนผสมค่ะ เพื่อละลายน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ เราจะแยกไว้ใส่ตอนที่แป้งเข้ากันดีแล้วค่ะ คนไปจ้า ให้น้ำตาลละลายนะ ค่ะ เราก็จะเริ่มผสมของแห้งเข้าด้วยกันนะคะ เปิดเครื่องพี่หมีแล้วนะคะ เราก็ กดปุ่มนวด แค่10 นาทีก็พอค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นปุ่มลดเวลานะคะ 10 นาทีพอละ เสร็จแล้วก็กดปุ่มนี่ค่ะ สตาร์ทค่ะ ก็ผสมของแห้งเข้าด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำ ของเหลวค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือน้ำตาล น้ำแล้วก็นมค่ะ เทผสมเข้าไปค่ะ นะคะ ก็จะเริ่มจับตัวกันนะคะ พิซซ่าทำไม่ยากเลย ไม่ใส่ไข่ด้วยอ่ะ ใส่ไข่ก็คงไปอร่อยไปอีกแบบ แต่ว่าตัวนี้ก็อร่อยอยู่นะคะ แป้งจะไม่ได้ หวานมากหรือเข้มข้นมาก จะทำเป็นแป้งนุ่มหรือว่าแป้งบางกรอบก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเรา พอแป้งแห้งหมดไปแล้วนะคะ เราก็ จะเริ่มใส่ตัวน้ำมันคาโนล่ากันนะคะ
ณจุดนี้เห็นแล้วว่าการหมุนผิดปกติ รู้เลยว่าตัวเองชั่งแป้งขาดไป ทำการเติมแป้งเลยจ้า ตามสูตรค่ะ
แล้วนะคะ เราก็จะปั่นนะ
หลังจากที่เพิ่มแป้งแล้ว ความหนึบของแป้งก็จะประมาณนี้ค่ะ หมุนต่อไปให้ครบ 10 นาทีนะคะ
ระหว่างนี้เราก็จะทำการเตรียมหน้าของพิซซ่านะคะ วันนี้จะทำฮาวาเอียนนะคะ จะใช้ไส้กรอกขนาดนี้ค่ะ อันนี้เป็นถาดขนาดประมาณ 10 นิ้วนะคะ 10-11 นิ้ว จะใช้ไส้กรอกอยู่ 7 ชิ้น วิธีการหั่นก็คือเราจะหั่นแนวสไลด์ด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเป็นสับปะรดค่ะ สับปะรดที่เราเลือกใช้จะเป็นสายพันธุ์ภูเก็ตนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีรสชาติกรอบแล้วก็หวานอมเปรี้ยวค่ะ จะเราไม่ใช้ผลไม้กระป๋องนะคะ สับปะรดกระป๋องนี่จะรสชาติมันจะจืดกว่า ดังนั้นพิซซ่าโฮมเมดค่ะ เราจะเลือกวัตถุดิบที่เราคิดว่ามันอร่อย ไปค่ะ หั่นสับปะรดกัน ก็จะใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ สำหรับการทำฮาวาเอียน สับปะรดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีความอยากใส่แฮมนะคะ แฮมหมู เข้าไปด้วยก็หั่น ประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกิน ค่ะ จะใส่ยังไงก็ได้นะคะ อยากกินแบบไหนใส่ไปเลย ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ นี่คือสภาพแป้งที่ครบ 10 นาทีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามานวดมือแล้วก็พักเขาด้านนอกนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งนะคะ ที่เราทำการนวดผสม ให้พี่หมีช่วยนวดนะคะ 10 นาที ว้าว แป้งนิ่มมากเลย ก็ นวดอะค่ะ นวดเขาอีกสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะพักเขา <laughs> ชอบให้เล่นด้วย พี่โดชอบให้น้องมือเล่นด้วยนะคะ ก็นวดก่อน นวดแล้วก็จัดทรงเขานิดนึง แป้งก็ไม่ได้เนียนมากนะคะ เราแค่ผสมให้เขาพอเข้ากันเนาะ นวดนิดหน่อยไม่ได้ให้ขึ้นฟิล์ม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพัก น้องไว้ก่อนครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวต้องหาผ้ามาคลุมนะคะ วัตถุดิบแต่งหน้าอื่นๆนะคะ ก็วัตถุดิบสำคัญก็จะมีออริกาโน่ค่ะ อันนี้นะคะ ก็ของแมคโครค่ะ เนี่ยค่ะ ไปซื้อได้ที่แมคโคร ถุงนี้น่าจะ 45 บาทนะคะจำไม่ผิด แล้วก็มี พาสเล่ค่ะ เป็นพาสเล่อบแห้งบดหยาบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกันแมคโครนะจ๊ะ ไม่ยากเลย อันนี้ได้กลิ่นนะคะ ได้กลิ่นรส พาสเล่อาจจะได้กลิ่นไม่เยอะ แต่ว่าตัวสำคัญคือออริกาโน่นะคะ พลาดไม่ได้ พิซซ่าต้องมีตัวนี้นะจ๊ะ ส่วนนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ เป็นแบบแท่งใหญ่ๆค่ะ แล้วก็เราเอามาทำการหั่นเป็นเต๋าไว้เองนะคะ จะหั่นแบบขูดสไลด์ก็ได้ เต๋าก็ได้นะคะ เราสะดวกที่จะทำให้มันเป็นเต๋านะคะ หั่นเก็บไว้แบบนี้ เอาไว้โรยหน้าค่ะ แป้งหมักได้ประมาณเกือบๆ30 นาทีนะคะ มันก็จะฟูขึ้นนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวจะทำการแบ่งค่ะ โรยแป้งนวลกันหน่อยเนาะ นี่ก็เอามาตัดแบ่งค่ะ ก็ประมาณ 220 กรัม โอเค แป้งน้ำหนักประมาณ 220 กรัมนะคะ จะทำพิซซ่าถาดใหญ่ ก็นวดคลึงนิดนึง ทำให้เป็นลักษณะกลมๆเข้าไปค่ะ แล้วผิวก็เริ่มเนียนขึ้นเนาะ แล้วก็ คลึง แป้งนวลค่ะ เตรียมไม้คลึง ก็ เราจะ รีดแป้งให้เป็นลักษณะแผ่นวงกลมนะคะ ใช้มือช่วยได้ แล้วก็ใช้ไม้กลิ้งนะคะ นวด ต้องคลึงเขาออกค่ะ เข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็ออก ได้ความหนาที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็นำมาใส่ถาดพิซซ่า ถาดนี้ก็รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ มันเป็นกระดาษแบบ กลับมาใช้ใหม่ได้เนาะ ค่ะ ก็ได้น้องพิซซ่าออกมาค่ะ อันนี้ขนาดประมาณ 11 นิ้วนะคะ 10-11 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง ได้แป้งมาแล้วเราก็จะเริ่ม แต่งหน้า ใช้มายองเนสของคิวป้ายค่ะ ของ QP นะคะ รองพื้น ประมาณนี้ เราก็จะ เกลี่ยค่ะ มายองเนสก็จะเพิ่มรสชาตินะคะ แต่ตัวที่เลือกใช้นี้เป็นไม มายองเนสนะคะ คือรสชาติมันจะไม่เค็มไม่หวานเกินไป คือไม่หวานเกินไปค่ะ พิซซ่าไม่ควรหวานเกินอะเราว่า มันเป็นของคาวเนาะ เกลี่ยให้ทั่วแล้วนะคะ พอเกลี่ยทั่วแล้วก็ รองพื้นด้วย ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็เลือกใช้ของตัวนี้ค่ะ ก็ธรรมดาธรรมดา เราจะทำหน้าฮาวาเอียนกันนะคะ จริงๆอ่ะใครชอบของสดอ่ะ ใช้ของสดได้เลยนะคะ ใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ๆหั่นสไลด์ได้เลย แต่เนี่ยหน้านี้ที่เราจะทำขึ้นมาจะเป็น หน้าแบบฮาวายเอียนที่คนทั่วไปชอบกันนะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ เกลี่ยทั่วแล้วเนาะ เกลี่ยทั่วแล้วก็เริ่มใส่เนื้อสัตว์ได้เลยค่ะ ก็วันนี้เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมี ไส้กรอกค่ะ แล้วก็มีแฮมหมูนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ ใส่ไป ก็ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ ว่าจะอยากใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหนนะคะ ก็มีสับปะรดค่ะ ก็กระจายกระจายกันเนาะ ให้มันทั่วๆ สับปะรดแล้วก็ตามด้วยแฮมนะคะ แฮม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  แฮมแฮม ก็ทำกินเองจะใส่อะไรก็ได้จริงๆ จะใส่อะไรก็ใส่ ใส่ได้หมดอะถ้าเรากินได้ฮิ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  นะคะ แล้วเราก็โดยส่วนตัวนะคือจะชอบใส่ออริกาโน่ลองเบื้องต้นก่อน คือใส่หลายรอบอะพูดง่ายๆชอบ มันหอมค่ะ ออริกาโน่นิดนึง พาสเล่พูดผิดนิดนึง นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เป็นคนแนวเยอะเนาะชอบเราก็จะทับด้วยมายองเนสอีกรอบหนึ่ง ซอสมะเขือเทศอีกรอบหนึ่ง ไม่มีกฎตายตัวค่ะใส่อะไรก็ ใส่เนาะแต่ว่าสำคัญก็คือตัวนี้ค่ะชีสมอสซาเรลล่าชีสที่เราหั่นเตาไว้แล้วนะคะเราก็จะ ท็อปปิ้งนะคะโรยหน้า ตัวนี้ก็สำคัญค่ะเป็นความ พิซซ่าต้องมีอ่ะ must have นะคะหั่นนะ จริงๆก็ใส่เยอะก็แพงอะพูดง่ายๆ แต่จะไม่เยอะมากมันก็ไม่อร่อยเนาะมันต้องแบบพอดีพอดีอ่ะ อีก หน้าตาน่ากินมากค่ะบอกเลยบอกเลย พอแล้วค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะโรยด้วยออริกาโน่นะคะกับพาสเล่ ทับเข้าไปบนหน้า แบบนี้ อร่อยเลยค่ะคุณ ต้องรอตอนที่เขาอบเสร็จแล้วนะคะ พาสเล่ เด็ดจัดว่าเด็ดค่ะจัดว่าเด็ด นี่ค่ะ โอ้นั่นนะคะหน้าพิซซ่าเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เขาอบเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ทาดานพิซซ่าสุกแล้วค่ะอบประมาณ30นาทีนะคะ แล้วก็จะได้หน้าที่มันไม่ไหม้นิดนึงนะคะแบบนี้กำลังอร่อยเลยค่ะเดี๋ยวเราไปตัดพิซซ่ากันค่ะ ตัดขณะร้อนนะคะ ตัดเป็น8ชิ้นเนาะแบ่งเป็น4ก่อนแล้วค่อยแบ่งเป็น8ค่ะ หน้ามันก็จะแฟบนิดนึง ตัดเสร็จแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะ เย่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 น่ากินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวใส่กล่องกันนะคะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างพิซซ่าหน้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ด ฮาวาเอียน หรือหน้าผักหรือเห็ด เราสามารถใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบลงไปค่ะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามีความคาวหรือเปล่า ถ้ามีความคาวอย่างซีฟู้ดเราก็ต้องใส่บางอย่างเพื่อดับกลิ่น เช่น หอมหัวใหญ่ พริกหวาน เป็นต้นจ้า
Shall we begin? Let's begin now.